เดี๋ยวเลยคิมเอาจัดไป หมึกช็อต ได้คิมคิมเนี่ยเนี่ยมันดูดมันดูดนี่คิม
ได้ค่ะเอาเอาน้ำเปล่าด้วยไหมคะ
มันดูดน้ำจิ้ม
อ่ะหนูจับเลยลูกทานเลย
เอาอันนี้หมึกอ่ะ
จับนะจับนี้จับแบบนี้แล้วก็ค่อยเอาเข้าปากจับเลย
เออนี่หนูก็กัดปุ๊บๆเลย
ขอน้ำเปล่าของขวดจ้ะ
หมึกช็อตนะคิมจัดไปคิม หนูกัดหัวมันก่อนก็ได้
มันไม่เด้งหรอกมันตายแล้ว
ดินใช้จะตี
เอาทั้งปากเอาไปทั้งปาก
เดี๋ยว
ตัวเออ เอาไปให้หมด
อย่าอย่าหมดอย่าหมดเดี๋ยวมันจะติดคอกัดกัดครึ่งนึงกัดครึ่งนึง
ไปให้หมด
เออ มันไม่ขาดใช่ไหม
ได้ค่ะได้
มันเหนียวใช่ไหม มันเหนียวไหมคิม มันเหนียวใช่ไหมคิม เออ
สวัสดีค่ะ
ซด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 น้ำซดน้ำจิ้มด้วย
ขอน้ำจิ้มได้ลูก นี่อื้อนี่ก็ได้ชื่อ
มีพี่เขากินเลยพี่เขากิน
อร่อยปะ เฮ้ยต้องลองแล้ว
จะทีมเอาดิ
มันโคตรอร่อย
ต่อ ใครต่อ
เอา เอาไหมเอาตัวไหนตัวเล็กก็ได้ตัวเล็กก็ได้
เอาตัวเล็กเลือกเอา
เอาเรื่องเอาตัวเล็กเอาตัวเล็ก
อ่าเอาตัวเล็กไหมตัวใหญ่เดี๋ยว
เป็นไงบ้างวะเป็นไงบ้าง
โคตรอร่อย
กินปะเอาให้หมดดิ
เอาเดี๋ยว
แป๊บนึง
โอเคเอาค่อยๆกิน
โคตรเหนียวอ่ะ
ก็มันเหนียวก็มัน ก็มันสดเนาะ มันก็เหนียวดิ
ปากดำปีเลย
เออ มันก็เหนียวดิ
ตัวเล็ก